ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกร สำโรงลุนนะคะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพัฒนา โอ เค อาร์ เอส ด้านการพัฒนานั่นก็คือการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใช่การลดน้ำหนักก็คือ การที่เราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้ำหนักเราจะลดหรือเราจะเพิ่มขึ้น ซึ่งน้ำหนักไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่บอกว่ามันมากไปหรือเกินไป แต่แต่ขอแค่ เออค่า บี เอ็ม ไอ เรายังแบบปกติ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังปกติอยู่ตามค่า บี เอ็ม ไอ ของคนทั่วไปค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากจะเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็คืออยากมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มระบบการเผาผลาญให้ดีขึ้น และสิ่งที่เราจะทำก็คือการออกกำลังกาย challenge ตัวเองหนึ่งเดือนค่ะ เป้าหมายในการทำกิจกรรมในการเอ่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ที่เราโฟกัสแค่ muscle หรือว่ากล้ามเนื้อของเรานั่นเอง ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่มากขึ้น แปลว่าระบบเผาผลาญเราก็จะดีมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะกินอะไรแล้วอ้วนยากขึ้น อ่า นี่แหละค่ะ คือเป้าหมายของเรา แล้วเราก็การที่เรามีสุขภาพหรือว่าการที่เราเรียนรู้ ที่จะรักตัวเองในการออกกำลังกายเนี่ย มัน มันทำให้เราภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ แล้วเราก็ทำให้ ระบบการนอน การตื่น การขับถ่าย ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออ วันนี้เราอยากได้รักตัวเองแล้วในการออกกำลังกาย ค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่เราจะได้มาสรุปกิจกรรม หรือว่าสรุปการพัฒนาตัวเองของเราแล้วมันได้อะไรบ้าง หลังจากที่เราเรียนรู้จากการพัฒนาตัวเองนั่นก็คือการรักตัวเองอยู่เนืองๆนั่นเองนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เราได้ออกกำลังกาย หรือว่าการที่เราได้มีเวลาให้กับตัวเองเนี่ย ทำให้เราภูมิใจกับตัวเอง แล้วเราก็ได้อยู่ตัวเองอย่างมีแบบมีสติมากยิ่งขึ้น แล้วเรา ที่ได้มากกว่านั้นก็คือร่างกายเรา มันรู้สึกว่าเออมัน fresh ขึ้น แล้วมันก็เหมือนแบบ full body มากยิ่งขึ้นค่ะ มันก็จะทำให้เรา มีระบบการนอนที่ดี การปรับเวลานอนที่ดี แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรที่มันเสียหายต่อร่างกาย เช่นการดูดบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราแบบแย่ลง มันก็จะทำให้เราได้คิดว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี อะไรที่เราควรที่จะใช้ ใส่ในตัวเอง หรือว่าเราไม่ควรที่จะเอามาใส่ในตัวเอง เราก็จะรู้เราก็จะเรียนรู้ด้วยการรักตัวเองค่ะ